ส่องธุรกิจครอบครัวเจชนาธิปนักเตะดาวรุ่งที่เลี้ยงคนในบ้านมากว่า 40 ปี ก่อนร่วมทีมสโมสรญี่ปุ่น กวาดรายได้มหาศาล เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตลุ้นกันใหญ่เลยล่ะค่ะ เมื่อทางด้านชัญญาธรรมดาไฮโซสาวลูกครึ่งญี่ปุ่น ได้โพสต์รูปภาพคู่กับนักเตะชื่อดังนะคะ เจชนาธิปทำเอาแฟนคลับนะคะแอบสงสัยในความสัมพันธ์นี้ หลังทั้งคู่ออกมาโพสต์รูปร่วมเฟรมกันนะคะ และต่อมานะคะเจชนาธิปค่ะก็ได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ เมื่อทางด้านสโมสรคาวาซากิฟรอนดาเล่แห่งเมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่น ได้โพสต์ระบุนะคะว่า ทางสโมสรได้มีการตัดสินใจว่าชนาธิปจะเข้าร่วมคาวาซากิฟรอนดาเล่ทางสโมสรรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบว่า การเข้าร่วมทีมของเขาของชนาธิปในครั้งนี้ นักเตะซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น นอกจากนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่แท้จริงแล้วนั้น ครอบครัวของเจชนาธิปประกอบอาชีพอะไรนะคะ โดยคุณแม่ของหนุ่มเจนั้นประกอบอาชีพขายขนมหวานค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวมากว่า 40 ปี โดยเปิดร้านที่ชื่อว่า พรสวรรค์ชวนชิมขนมหวาน ส่วนคุณพ่อของหนุ่มเจนั้นรับราชการทหารค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ